នេះសូមអញ្ជើញគោរពទង់ជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រថៃ។
Three, two, one, kick off.
Ladies and
For Indonesia, player number 14, Muhammad Fajar.
Gentlemen, the final score is Indonesia 5, Thailand 2. សម្រាប់លទ្ធផលផ្លូវការឥណ្ឌូនេស៊ី5 ថៃ2
The 32nd SEA Games 22.
សិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី
ครับอย่างแรกเลยก็ต้องขอโทษแฟนบอลนะครับที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ ทางที่ทางบ้านด้วย แล้วก็ ทีมผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมว่าน้องๆทำกันเต็มที่แล้วทุกคนก็เห็นแล้วว่าน้องๆทำกันเต็มที่แล้ว แต่ว่า เราทำดีได้ดีระดับหนึ่งนะในเกมก็10นาทีเรากลับมาตีเสมอได้ 2-2 ก็ถือว่าแต่เราก็ยังดีไม่พอที่จะเอาแชมป์ในปีนี้ครับผม
โดยรวมพูดถึงเป็นไงบ้างครับช่วงต่อเวลาที่เรามาเสียประตูเร็วไปนิดนึงครับ
ก็จุดเปลี่ยนมี 2 จุดก็คือ1เราจริงๆแล้วตอนที่เสียประตูผมยังว่าเรากลับมาได้นะแต่เพียงแค่ว่าเรามาโดนใบแดงอีกพอโดนใบแดงพอเวลาเดินเรื่อยๆเราก็โดนใบแดงอีก จน มันเกมที่เรามันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตลอดเราต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าโดยใช้ผู้เล่นที่เข้าไปแทนต้องส่งประตูลงไปแทนผู้เล่นอีกมันค่อนข้างที่จะแบบเหวี่ยงหลายต่อมาเลย แล้วก็วัดกันที่พละกำลังแล้วสุดท้ายฟุตบอลแทบจะเล่น small size game กันอยู่แล้วฟุตบอลเหลือกันแบบไม่กี่คนที่เล่นกัน ก็ถือว่าทุกอย่างก็ถือว่าจบไปก็โอเคครับถือว่ามันจบไปแล้วก็ ต้องตามนั้นครับ
จากนี้จะมีการวางแผนเตรียมยังไงบ้างครับจะไปดูสมาคม
ต้องกลับไปคุยกับ ทางทุกคนก่อนกับนักฟุตบอลกับทีมงานแล้วก็กับทีมผู้บริหารที่ support พวกเราอยู่ ตรงนี้ก็ต้องกลับไปพูดคุยกันก่อนถึงจะบอกได้ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงนักเตะในการควบคุม อารมณ์ในการแข่งขันนะครับที่เกมมันดูสิ
ก็คือจริงๆแล้วก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจแล้วครับว่ามีการกระทบกระทั่งทั้งสองฝั่งแล้วก็จริงๆก็โดนลงโทษทั้งสองฝั่งนะ ไอ้ที่โดนใบแดงเพิ่มก็โดนเราโดนเหลืองที่2ก็จังหวะฟุตบอลแต่ก็อาจจะแบบ ดูง่ายไปนิดนึงโอเคเราฟาวจริงแหละตรงนี้มันเลยทำให้เกมมันยากขึ้นยากขึ้นยิ่งต่อเวลานักฟุตบอลแทบแบบมันจะไม่มีแรงเล่นกันละก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสสำหรับนักฟุตบอลแต่ผมว่า จุดหนึ่งที่มันทำให้เดือดเกมมันเดือดขึ้นมาคือลูกที่2มากกว่า เพราะว่าผมเป็นเรื่องของผมคิดว่าเป็นเรื่องของสปิริตของนักฟุตบอลเพราะว่าจังหวะนั้นคือผู้เล่นเขาบาดเจ็บ เขานอนลงกรรมการสั่ง drop บอล หยุดเกมแล้ว drop บอลให้ฝั่งตรงข้ามแล้วเตะคืน โดนยิงประตูเฉย คือผมมองเรื่องสปิริตมากกว่าเรื่องนี้คือถ้าเป็นผมนะ ถ้าทีมไทยทำอย่างนี้ผมให้เลี้ยงไปยิงคืน ผมให้เลี้ยงไปยิงคืนเลยเพราะนั่นคือสปิริตของฟุตบอลมันไม่มีโอเคมันถูกกติกาครับมันไม่ผิดกติกามันได้ประตูแน่นอนไม่ผิดกติกาแต่เป็นเรื่องของสปิริตอยู่ตรงนี้ ฟุตบอลมันอยู่ตรงนี้ครับ ผลการแข่งขันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับขอบคุณครับ
วันนี้เป็นไงบ้างเกม
ผลัดกันอะ
ก็เสียใจครับ เราก็สู้เต็มที่แล้วนะครับ ผมก็ภูมิใจกับสตาฟทีมงานทุกคนและเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนครับ
เป็นไงบ้าง
อะไร
เราเป็นไงบ้าง
ก็ผิดหวังครับผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็เป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งที่เราจะต้องนำกลับไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยครับว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว
ก็ พวกเราก็ ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับ เราก็สู้เต็มที่แล้วนะครับ แล้วเราก็อยากขอโทษทุกคนที่เราเอาเหรียญทองกลับมาเมืองไทยไม่ได้ครับ
ก็เหมือนกันครับก็ ผิดความคาดหวังของแฟนๆครับก็ขอโทษแล้วก็ พวกเราก็จะนำบทเรียนนี้ครับกลับไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็ขอบคุณแฟนบอลที่ติดตามแต่นัดแรกครับจนถึงวันนี้ครับ